ครับเช้านี้วันจันทร์ ที่ 14 เมษายน 2568 ครับ มาถ่ายเอาดอกไม้ ลีลาวดีณปากซอยลีลาวดีนี่นะครับ กำลังจะบาน ออกมาเป็นคู่ เสริม เติมพลัง ของดอกแรกนะครับ สายๆแดดอ่อน ออกก็คงจะ เห็นการบานของเปิ้น ตอนนี้ ฟ้าฝนยังขมุกขมัวอยู่ <laughs> ดูบรรยากาศ ปีใหม่นะ <laughs> โอ้ บรรยากาศปีใหม่เมือง มืดฟ้ามืดฝน โอ้ เหมือนกับปีก่อนๆ ที่ สงกรานต์เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน คล้ายๆกับปีก่อนครับ ดูน้ำใสไหลเย็นนะครับ ไหลเอื่อยๆปริมาณน้ำเพิ่มเติมจาก น้ำฝนที่ซัดลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ ให้ได้ ปริมาณ น้ำเพิ่มเติม เปรียบดังท่านเทวดาท่านประทานน้ำทิพย์ มาให้ลูกหลานได้เล่น ได้สนุก เพลิดเพลิน ไปกับ เทศกาลสงกรานต์ ฝั่งนี้นะครับ เลยนะครับโอ้ น้ำเอ่อ น้ำเอ่อน้ำเอ่อ ขอไปถ่ายเอา โซน ของเพจก่อน โอ้ ชุ่มเย็นชุ่มเย็น น้ำเอ่อขึ้นมาเต็ม สองฝั่ง ลำเหมืองแล้วนะครับ นี่เป็นห้องว่าลำเหมืองพญาคำนะครับ ลำเหมืองพญาคำ ลำเหมืองพญาคำ เป็นลำเหมืองโบราณ ที่เป็นตำนานเล่าขาน ตั้งแต่บรรพบุรุษ ขานลูกหลานก็ได้ เล่าขานต่อไป โอ้ก่อนนั้นเพิ่นว่าน้ำตาเล่าให้ฟังนะครับ น้ำเหมืองนี้ลงอาบได้เลยนะเพิ่นว่า น้ำใสสะอาด อาบได้เลยอะเพิ่นว่า แต่ยุคนี้มัน ยุคเปลี่ยนไปนะ เป็นไปตามยุค เพราะน้ำ จากการซักล้าง ก็เปลี่ยนไป จากยุคก่อน ก็เป็นธรรมดาครับ บรรยากาศยังมืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ โอ้อันนี้พระออก เดี๋ยวรัดไว้ เดี๋ยวเชือกรัดไว้ โอ้นี่ไม้กิ่งไม้หักหล่นลงมา โอ้กล้วยหัก โอ้กล้วยหัก มัน เปื่อยละเอาต้นเกาดีกว่า เป็นไร ต้นหลักต้นนั้นดีต้นหน่อ ต้นหน่อต้นหน่อ ต้นนี้เป็นต้น หมดสภาพแล้ว เขาแตกหน่อให้แทนละ เป็นไร เป็นไร เอาต้นเกาอ่ะ ต้นนี้ต้น ใหม่ ต้นใหม่ ต้นใหม่ไปเลย ต้นนี้ทำลายไป แตกหน่อต้นใหม่ขึ้นมาแล้ว ได้ต้นใหม่ทดแทนละไม่เป็นไร เป็นต้นแม่เขา โอเค โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งดีๆใช้เชือกล้างไว้ อ๋อคุณลุงคุณป้า เจ้าปีชาเอ้ย คุณฝนบดบดมึนๆนะ สงกรานต์ปีนี้ ชุ่มเย็นไปด้วย น้ำฝน ค่อยกิน ผลกินผลทานอีกทีเด้อ พรุ่งนี้จะไปวัด ถวายข้าว ปลาอาหารให้ ดังได้ถวายทานให้ได้กินได้ทานเป็นพลาอานิสงส์ให้ เช้านี้มาบอกกล่าวกัน เช้านี้มาดังมาได้บอกกล่าว มืดฟ้ามืดฝน มืดอึมครึมเพิ่นว่า โอ้นี่ดอก สวยงามเลย ดอก ประดับไปที่ กรงไก่นี่เด้อ ประดับ เราไก่ให้สวยงาม ดอกไม้ สวยงาม สวยสวยสวย เดี๋ยวค่อยเอาไก่ลงมาเลี้ยง ใหม่ อีก ตอนนี้ ทำกรงได้ดีละ ปรับปรุงกรง ให้ได้ดีละ เหลือแต่เอาเชื้อไก่ลงมาลงเดี๋ยวไปรับที่เชื้อไก่ เกษตรแม่โจ้ เด้อคุณตาคุณยาย ลูกหลานจะเลี้ยงอีก พอได้ทำกรงละ ทำเล้าทำกรงได้ดีละหมดไปเยอะ ต้องทำให้เป็นรูปธรรม ทำให้สำเร็จ โอเคครับ หน่อย ระหว่าง เที่ยงไปหาบ่าย คงเห็นแสงพระอาทิตย์อยู่ ตอนนี้มืดครึมๆอยู่